สวัสดีค่ะ วันนี้ยาย่ารีวิวโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ <laughs> ย่ามาตรวจสุขภาพ ตรวจเสร็จก็ออกมาหาอาหารทาน ข้างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตึก 400 เตียง ตึกใหม่เลยนะคะ สะดวกสบายมากเลย แล้วก็นี่ข้างๆเตียงเขาตอนนี้ยังไม่มีเป็นร้านอาหาร เขาจะมีเป็น food truck food truck มีอันนี้มีข้าวไก่ทอดนะคะ มี รถกาแฟ มีรถขายก๋วยเตี๋ยว รถขายพิซซ่า เดี๋ยวย่าจะรีวิวข้างในให้ดู food truck นะคะ ก๋วยเตี๋ยวปลา อันนี้เดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้ เราทานอาหารนั่งกินแบบ open ที่เปิดเลยนะคะ food truck นี่ และอันนี้คือเดี๋ยวระหว่างเรารอฟังผลตรวจสุขภาพ รอพบหมอ แล้วก็กลับเข้ามาในตัวอาคาร ซึ่งเนี่ยอยู่ติดกันเลยนะคะ อยู่ติดกันเลย นี่ร้านของมูลนิธิก็อยู่นี่ ร้านของมูลนิธิ ภัทรมหาราชานุสรณ์ อันเนี้ยย่าอยากนำเสนอมากเลย อันเนี้ยนะคะ นอกจากเราจะซื้อของเขาอะ ของเขาซึ่งเป็นแบบฝีมือของ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์เนี่ย เป็นทุกอย่างเลยนะคะ เป็นการออกแบบและเป็นฝีพระหัตถ์ของอันเนี้ย นอกจากเราจะได้ของที่เราชอบสวยๆนี่แล้วนะคะ เงินที่เราใช้ตรงเนี้ยสามารถลดหย่อนภาษีได้2เท่า นอกจากทำบุญแล้วเราได้ของด้วย อันนี้แนะนำเลยนะคะ เชิญเลย เชิญเลย อันนี้จะเป็นกระเป๋า กระเป๋ามีอย่างดี อย่างดีเลยนะคะ เนี่ย ไม่ใช่มีแต่กระเป๋า มีเสื้อด้วย มีเสื้อยืด มีเสื้อยืด มีเสื้อเชิ้ต มีเสื้อเชิ้ต มีร่มสวยๆ มีร่มสวยๆด้วยนะคะ กระเป๋านี่มีหลายแบบมากเลย มีแก้วน้ำ กระเป๋า เห็นไหมคะ อันนี้คือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า องค์ น้องนางเธอนี่ อันนี้นะคะ นี่อันนี้ญาติซื้อทุกปี ซื้อได้ทำบุญทุกปี มีโอกาสมาลองดูนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้ เอาไปลดหย่อนภาษีได้อีก ได้ทำบุญด้วย ได้ของด้วย จะมีอยู่ตามตึกของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตึกใหญ่ๆ อันนี้เดี๋ยวย่าขอเวลาแป๊บ อันนี้ย่าจัดเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดวันนี้บริจาคไป 6,100 บาท ดูของ มีของไหมคะของมากเลย ลองดูนะคะ ได้ทำบุญด้วย ได้ของด้วย ลดหย่อนภาษีได้2เท่า ของน่าซื้อมาก ลองดูไว้ให้เป็นของฝากปีใหม่ได้เลยค่ะ